สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่ภัยอีกครั้งนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยการเรียนรู้ครอบครัวของเรานะคะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพสมาชิกในครอบครัวของตัวเองนะคะ มีใครบ้าง เช่นคุณพ่อคุณแม่ ตัวเราเอง บางคนอาจจะมีพี่ชายหรือน้องชาย และมีคุณตาคุณยายนะคะ เด็กๆวาดไม้ครบเลยนะคะ และตอนนี้เรามาเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการวาดนะคะ ให้คุณครูอยากให้เด็กๆวาดในสมุดนะคะ จะได้เก็บไว้สมุดหน้าที่ว่างอยู่นะคะ ถ้าใครไม่มีสมุดก็ใช้กระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษ รีไซเคิลให้ไปใช้หน้าหลังนะคะ แล้วสีค่ะ ที่เด็กๆคุณครูให้เด็กๆไปทุกคนแล้วนะคะ แล้วมีดินสอ ยางลบนะคะ แล้วเราไปพบกับขั้นตอนการวาดเลยนะคะ ขั้นตอนการวาดนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆวาดให้ง่ายเองนะคะ วงกลม เด็กรู้จักไหมคะ วงกลม แล้วก็ ลำตัวก็เหล็กลากตรงๆลงมา แล้วก็เติมแขน ขาแขนก่อนนะคะ แล้วก็ขา เอาสมมุติว่าคนนี้เป็นคุณพ่อนะคะ มีผมเล็กน้อยของคุณครู มีตา มีจมูก มีปากนะคะ แล้วนี่คุณพ่อของคุณครูนะคะ คนนี้กลมๆอีกครั้งหนึ่งคุณแม่ครูเป็นผู้หญิง ผมลงแบบนี้ มีตา มีปาก แม่มีรอยยิ้มสวยเห็นไหม นี่วาดลงมา เป็นแขน เป็น แล้วข้อมือ ขา ติดแบบนี้ อ่ะ แล้วตัวคุณครูเอง ตัวคุณครูเองตัวเล็กนิดเดียวเอง เอาผมสวยๆหน่อยคุณครู ผมยาวนะคะ มีตา มีจมูก มีปาก อ่า แค่แบบนี้ แค่นี้เองค่ะ เด็กๆ แล้วก็หลังจากนั้นเด็กๆก็นำสีมาระบายนะคะ ใบหน้าเด็กๆคุณครูเคยสอนเด็กๆไปแล้วนะคะ เด็กๆว่าสีอะไรแล้วคะ สีครีมหรือว่าสีเนื้อก็ระบายแค่ใบหน้าเองนะคะ ระบายให้เสร็จนะคะ แล้วระบายทุกหน้าเลยค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ บ้านคุณครูมีอยู่หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามคน บ้านเด็กๆมีอยู่กี่คน ก็นับด้วยนะคะว่ามีอยู่กี่คนนะคะ ระบายสีให้เข้มนะคะให้ เสร็จแล้ว ง่ายๆเองค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่าย รูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์เสร็จแล้ว เด็กๆต้องทำอะไรคะ ทำอะไรคะ เด็กๆล้างมือนะคะ ก็กิจกรรมของคุณครูก็มีแค่นี้นะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะ